กลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับทุกผู้ชมฮะผ่านไปอีกหนึ่งเหรียญเงินนะฮะเทควันโดพูดไม่ค่อยเก่งนะ
นักกีฬาไงใช่ไหมครับไปคุยกับนาชาหน่อยไหมนาชาปั้นทองนาชานี่รุ่นน้องผมนะ เด็กเกษตรใช่ไหมฮะ
ครับ
KU เท่าไหร่เนี่ยนาชา
66ครับ
นี่
คุณเอกราช
ไม่อยากจะบอกของเรา4 4 4
กล้าบอก
ห่างกัน22 ปี เป็นยังไงบ้างนาชา ของเรา
ก็เสียดายครับ แต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
นิดเดียว คุณเอกราช
นาชานี่รอบชิงก็แบบสูสีมากอะใช่ไหมครับแต่คู่ต่อสู้รู้สึกช่วงยาวกว่าทำให้เราสู้ลำบากนะเข้าไม่ค่อยติดใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไงครับไอ้วันชิงเหรียญทองเนี่ย
ก็ รูปร่างเขาก็สูงครับ แต่ว่าทางโค้ชเชกับโค้ชชนะถาก็ก่อนหน้าที่จะลงรอบชิงก็ได้ แก้เกมมาแล้วครับ แล้วก็ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับ
ก็เกือบนะ
สูสีมาก
สูสี นี่ก็ลุ้นเงินเหงื่อตกกีบเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ความจริงน้องสองเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกัน ได้ข่าวว่าร้องไห้เหรอ ส่งมาให้หน่อยเร็ว เป็นยังไงบ้าง
ก็ เสียใจค่ะแต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
มันตรงไหนยังไงที่ มันเสียจังหวะยังไง
ก็น่าเป็นลูกตอน sudden death อะค่ะ ค่ะพลาด
เราได้เหรียญโอลิมปิกมาแล้วถามตรงๆนะพี่ถามตรงๆมันกดดันตัวเองไหม
ก็หนูไปแข่งก็ไม่ได้กดดันอะไรค่ะเพราะว่า หนูว่ากีฬามันก็มีแพ้มีชนะก็เรื่องปกติอะค่ะ
คุณเอกราช
สองเห็นบอกตั้งแต่ไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยโชคไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ ยังไงบ้างเนี่ย ก็บอกเอง ย้ายบ้าน
ภายในก็มาพูดเอ้าก็พูดไปเลยเอา
ยังไง
มันเป็นไงคะน้อง
มันเป็นยังไง เจ็บแล้วยังไงคือแบบ รถไปชนอะไรด้วยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราจะแก้เคล็ดยังไงเนี่ยต่อไป
เอ๊ะตกลงเทควันโดเรามีเคล็ดเยอะแล้วเหรอ
เยอะของขลังเครื่องราง
สองเชิญฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นจังหวะที่พี่สาวรถชนอะไรด้วยใช่ไหมตั้งแต่นานแล้วแหม
ผ่านไปแล้ว
สองนี่จะไปโอลิมปิกไหม
ก็ จะพยายามทำเต็มที่อะค่ะ
ไปดูข้างบนบ้างคุณเอกราชเชิญฮะ
มีใครบ้างว่าน้องจิ๊บเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ
แก้เคล็ดหรือเปล่าอ่ะ เปล่านะ
มีจิ๊บรู้สึกเจ็บอะใช่ไหมมีปัญหาร่างกายไม่ 100% ใช่ไหมครับ ตอนซ้อมไปเนี่ยยังไง ตอนซ้อมเราก็ตอนนั้นสภาพเราเท่าไหร่อะ ลงแข่งเอเชียนเกมครั้งเนี้ยจิ๊บ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ เต็มร้อยตั้งแต่ก่อนไปแต่ว่า คือเราไม่อยากจะไปคิดเรื่องตรงนั้นนะคะ คือพยายามบอกตัวเองว่าเราพร้อมนะเราร้อยแล้วเราก็ไปสู้อะค่ะ
สู้เต็มที่แล้ว
แต่พี่เห็นเวลาเล่นจิ๊บเจ็บไปด้วยนะ คือเห็นหน้าเรารู้สึกได้ว่าเจ็บ เจ็บไหมตอนนั้น
เจ็บค่ะ
เจ็บ แต่ก็สู้ ต่อฮะ
คือใจเขาเต็มที่แล้วหมึกก็เจ็บเหมือนกัน หมึกละพัดกรเนี่ยนะครับ
หมึกเจ็บเหรอ
หมึก
พี่ไม่คิดว่าหมึกจะเจ็บได้นะ
ไม่หมึกไปโดนอะไรมาถึงได้เจ็บ
ท่านผู้ชม
ใครทำให้หมึกเจ็บเหรอครับ
บอกพี่ ฮะ
เกิน
อะไรหมึกไม่พูดเลยอ่ะ รู้จักกันหลายปีฮะน้องหมึกเนี่ย
อาขาว
หมึกตรงหมึกไปเจ็บอีท่าไหนเนี่ย
ตอนแข่งใช่ป่ะ
ตกลงเจ็บก่อนหรือเจ็บก่อน
เจ็บก่อน
เจ็บก่อนใช่ไหม
เอาไม้ติดนิดนึงไม้ติดนิดนึง
ทั้งก่อนและช่วงแข่งเนาะ
แล้วไปแข่งจริงๆเนี่ยก็เจ็บตั้งแต่รอบแรกๆใช่ไหม
พวกนี้เราเอาชนะความเจ็บปวดยังไงน้อง
ก็ พอตอนแข่งมันก็ลืมเองครับ
มันมุ่งมั่นอยู่เนาะ
ตอนแข่งก็ลืมเอง
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วได้เหรียญทองแดงกลับมา เสียใจตอนรอบตัดเชือกใช่ไหม
ใช่
นะฮะไอ้นัดตัดเชือกเท่านั้นแหละที่มันนะนิดเดียวนะฮะท่านนายกสมาคมฮะ ปฏิวัติ คุณเอกราช
ปฏิวัติจริงๆแล้วก็เป็นความหวังเหรียญทองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ลองพูดถึงผลงานตัวเองในทัวร์นาเมนต์นี้หน่อย
ก็สำหรับในเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับก็ก่อนแข่งก็ทางด้านโค้ชเชก็มาคุยกับผม บอกว่าในรุ่นผมอะผมเก่งที่สุดแล้ว คือแบบว่าเล่นดีที่สุดแล้วคือผมก็เหมือนกับมีแรง
กระตุ้น
ว่าตัวเองก็ต้องทำได้นะแต่คือแบบว่าด้วยสภาพร่างกายแบบว่าอาจจะไม่ 100% อะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบ รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายนิดนึงครับ ที่แบบว่าไม่สามารถทำให้แบบว่าเหรียญทองได้ จริงๆแล้วโอกาสมันเปิดแล้ว
ครับ คือก่อนแข่งเนี่ยเราจะมีไปดูวิดีโอแบบศึกษาฟอร์มของคู่ต่อสู้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คืออิหร่านคนนี้คือผม เคยเจอมาแล้ว2 ครั้งแล้วก็เคยชนะมาก่อนแล้ว แล้วมันเหมือนกับมันเป็น รู้มวยกันนะรู้ทางกันอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับเก่งจะดูได้ว่าแบบเหมือนจะเก่งๆหน่อยเวลาเล่นอะไรเงี้ยครับ
จังหวะบางทีนิดเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การแก้เกมระหว่างแข่งเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน
ก็การแก้เกมระหว่างแข่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ทีมสตาฟโค้ชก็แล้วก็ส่วนตัวเองของนักกีฬาด้วยคือแบบว่าอยู่ในจุดๆนั้นเหมือนกับเป็นการแก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยครับก็ เราก็รอฟังโค้ชคือเหมือนกับถ้าไอ้บางมุมเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยโค้ชเขาจะตะโกนมาบอกคุณต้องเล่นลูกอย่างนี้นะ
ต้องเล่นสูงครับต้องเล่นสูง
เราก็ทำตามเขา
แสดงความยินดีด้วยอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราถือว่า2 ปีมีครั้ง ระดับโลกคือเอเชียนเกมสลับโอลิมปิก
ใช่ครับ
ไม่นับ4 เกม
ครับ
นะฮะตอนนี้เราเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะอีกคนหนึ่งน้องที่ได้เหรียญอีกคนหนึ่งคือน้องธัญนันท์ใช่ไหม
น้องชนาภาซ้อนขำรุ่น 49 กิโล
ไปจำชื่อ อ้าว เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแข่งแมตช์ใหญ่เป็นก็หลายครั้งแล้วแต่ว่าเป็นแมตช์แรกที่มามหกรรมใหญ่แล้วก็แมตช์นี้ก็ ลงรุ่น 49 ก็ได้เจอกับนักกีฬา ก็เก่งในรุ่นก็มีเก่งแต่เราก็มั่นใจว่าเราก็ ฝีมือไม่แพ้เขาแล้วก็สู้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามเต็มที่แล้วก็ ผลที่ออกมาก็ ต้อง ตัวเองก็ยังมีผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องกลับไปแก้ไขกันอีกทีค่ะ
ต้องปรับตรงไหนฮะคิดว่าตัวเองต้องปรับตรงไหน
ค่ะก็ ต้องปรับเกี่ยวกับการเตะของตัวเองค่ะเพราะว่ายังมีข้อผิดพลาดในการซ้อมอย่างเงี้ยเรายังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเตะไปแล้ว เรายังทำไม่ได้เราก็ต้องกลับไปแก้ไขจุดที่เราบกพร่องเพื่อพัฒนาฝีมือเพื่อให้ชนะให้เป็นที่หนึ่งให้ได้ค่ะ
อีกสองท่านจะพูดอะไรไหมฮะไม่ต้องเสียใจนะฮะ เชิญฮะ เผื่อที่บ้านดูอยู่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะเนี่ย เอาไปรวมตัวกันที่การกีฬาเมื่อคืนนี้นะฮะเชิญฮะ
ค่ะก็ไป หนูก็เพิ่งเข้ามาแข่งก็แข่งยังประสบการณ์น้อยค่ะก็ไปครั้งนี้ก็ใหญ่ด้วยอายุก็ยังน้อยอยู่ก็ เสียใจค่ะที่แพ้แต่ก็จะพยายามกลับไปแก้ไขที่ตัวเองพลาดอะค่ะ
ดีมาก
น้องลังสียา ลังสียานิสัยสมนะครับสุภกิจว่าไงฮะเป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปมหกรรมใหญ่ครับแล้วก็เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาเก็บตัวที่นี่ด้วย ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
โค้ชเชดุไหม
ก็ดุครับ
อนุญาตให้นินทา ขอนินทาหน่อยน้องใหม่
อ๋อไม่เอาดีกว่า มันไม่ดีครับ
โค้ชก็ต้องเข้มงวดสินักกีฬาต้องอยู่ในวินัยไม่
ผมกำลังจะบอกว่าก็ต้องพูดบ้างว่าดุไปไหมอะไร
เห็นบอกแค่เหล่นี่ก็หนาวแล้วเหรอ
ครับก็กลัวแล้วครับ
จริงเหรอผมว่าในนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคย กับเรากับแม็กเนี่ยนะ นี่ลองบอกโค้ชเชมีมุมน่ารักไหม แม็กบอกหน่อย
ก็ตอนซ้อม จะเต็มที่อยู่นะครับ แต่ถ้า
ซ้อมคือเต็มที่ดุเลยเคยยิ้มไหมไม่ยิ้มเลย
ก็น้อยมากครับ
น้อยมาก
แต่ถ้าหลังซ้อมก็ จะ ใจดีครับ เป็นปกติครับ
เช่น มีมุมน่ารักไหมที่ผมคาดไม่ถึงท่านผู้ชมคาดไม่ถึง
มีมุกเยอะ
เช่น
ก็หลายอย่างครับ บอกไม่ถูกครับ
ร้องเพลงให้ฟังบ้างไหมคะโค้ชเช ร้องเหรอคะ
ร้องเพลงเพราะ
เพลงไทยเพลงเกาหลีอ่ะ
เพลงหนึ่งเอาละงาน เอาละ เอาละฮะ โค้ชเชฮะต้องขออนุญาตให้ร้องเพลงฮะ
นิดนึงค่ะนิดนึง
สักนิดหนึ่งฮะพวกเราเป็นปรบมือกำลังใจให้โค้ชหน่อย นักกีฬาเราทำให้โค้ชวันนี้จะร้องเพลงให้พวกเราฟัง
โอเคค่ะ
อ้าวเชิญนะ
ถ้าอ่านก็ถ้ามีภาษาอังกฤษก็อ่าน ได้แต่ว่าก็ ให้นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อยู่บอกว่ารักสักทีได้ไหม ทำไมได้ไหมความเพียงแค่ฉัน ครับ
เป็นไงเล่า
คือว่า ชอบดนตรีหรือเนื้อหาดนใจคะ
ก็ตอนแรกก็ผมไม่เข้าใจก็ story เรื่องอะไรแต่ว่าก็ผมชอบเมโลดี้ครับ
ชอบเมโลดี้
ชอบท่วงทำนองนี่คนฝากบอกในทวิตเตอร์เยอะนะ บอกว่าโค้ชเชเนี่ยจะอยู่เมืองไทยตลอดไปเลยได้ไหม
ตกลงจะไม่อยากไม่กลับไปเกาหลีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่คิดอะไร
ไม่กลับแล้ว
จะได้ช่วยสร้างทีมต่อไป
อันนี้เอาจริงเอาจังตรงนี้โค้ชเจฮะจุดเด่นของนักกีฬาไทยเทควันโดคือจุดแข็งของเราเนี่ย คือเราไม่ใช่ต้นตำรับแบบเกาหลีแน่ นะ จีนอาจจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งอะไรยังไงแต่ของไทยเนี่ยนักกีฬาไทยจุดเด่นจุดแข็งเราคืออะไรฮะ
ก็ จริงๆก็ผมอีก3 เดือนก็ผมอยู่ที่เมืองไทยก็9 ปีแล้วครับก็ จริงๆก็ ผมหลายครั้งพูดว่าก็ผมยัง อยู่ที่เมืองไทยได้ก็เพราะว่านักกีฬา ครับ เราก็นักกีฬากับทางสตาฟโค้ชอะไรก็ที่ ทั้งสมาคมผู้ใหญ่ก็เราก็เหมือนก็ ครอบครัวเราก็ มีก็ ทำงานก็ดีก็ เร็วก็อะไรก็ตอนที่ซ้อมก็ตั้งใจเราก็ ทุกคนก็พยายามเต็มที่เราทุกคนมีเป้าหมาย ก็ เราก็ อันนี้ก็ตั้งใจซ้อมก็เราได้ที่ตอนแข่งขัน
คือความตั้งใจเอาจริงเอาจังของนักกีฬาไทย
ครับ
นะฮะร่างกายเราก็ไม่ได้เปรียบ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเป็นนักกีฬาต่อสู้คนสำคัญที่สุดก็ต้องใจสู้
ใจสู้ โอ้โหนี่เขาชมนะเนี่ย บอกนักกีฬาไทยจุดแข็งที่ใจสู้คุณพิมลนะเราเสียเปรียบอะไรไหม ถึงนาทีนี้คือมันมีเรื่องน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องก็จริงแต่ว่า ด้วยโครงสร้างอะไรเราเสียเปรียบไหม
ไม่มีอะไรเสียเปรียบเลยครับสำหรับคนไทยทั้งในเวทีเอเชียและในเวทีโลกนะฮะ อย่างที่โค้ชเชพูดนะฮะว่าของเราเนี่ยวินัยดีนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด นะครับแล้วก็ใจสู้เพราะมันเป็นกีฬาต่อสู้นะฮะซึ่งเรามี2อย่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็แน่นอน มันมีการแบ่งน้ำหนักเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำหนักมันก็ไล่ๆกันนะฮะจะมีถ้าจะเสียเปรียบก็คือรุ่นใหญ่ ที่ใหญ่ไปเลยคือว่า heavyweight เกินเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
เราไม่
มีแล้วอย่างของจีนนี่เขาเอานักบาสเกตบอลมาเล่นอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สูง200 เซนอย่างเงี้ยอันนี้จนปัญญาแต่ รุ่นล่างๆลงมาเนี่ยไม่กลัวใครเลยครับ